SME DIPROM คิดต่างสร้างสไตล์สัปดาห์นี้ จากภาคอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ขยายตลาดไปสู่ภาคเกษตรกรรม พร้อมนำข้อได้เปรียบจากการเป็นผู้ออกแบบเอง ผลิตเอง พัฒนาผลิตภัณฑ์ จนสร้างความเชื่อมั่น เป็นที่ยอมรับกันของลูกค้า ในชื่อว่า กล่องเพาะเลี้ยงคอนโดวินวิชั่น
ปัญหาเนี่ยแหละมันทำให้เราสำเร็จ ถ้าเราแก้ปัญหามันได้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
อืม
มันก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างอะค่ะ
อืม
และสองสาวที่ชะตาฟ้าลิขิตให้ไปพบเจอและกลายเป็นเพื่อนสนิทถึงประเทศเยอรมัน ชักชวนกลับมาตามหาความฝัน สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเปิดประสบการณ์ลิ้มลองของหวานที่ไม่เคยผ่านพบ
คือเราสามารถเอาความแตกต่างมาเปลี่ยนเป็นธุรกิจได้
อืม
พบกับทั้งสองธุรกิจที่จะมาโชว์แนวคิดสร้างสรรค์ จนเกิดผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างใน SME DIPROM คิดต่างสร้างสไตล์ วันอาทิตย์นี้ 14 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ